สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พาลงทงลงทางอีกแล้วเด้อจ้า พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าไปหลังจากเหตุงานมงคลสมรสของหลานสาวคุณยายเด้อจ้าหรือลูกสาวคนลูกลูก ลูกสาวคนเล็กแม่นบ่เป็นลูกสาวคนเล็กของลูกสาวยาย
หนึ่งตัว
<laughs> ไปโอ้ยไปลุยเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไปหอดแล้วพี่น้อง
หอดป่า
หอดป่าแล้วเสียงแตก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 เลย
เรืออยู่หิมหิมฟังมันนั่นแหละคือ
โอ้พากันมาหาหลายคน
สวัสดีครับสวัสดีค่
โอ้น้องนั่น
มา
ะ
โอ้โอ้
ให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ
โอ้เออมายืนเบิ่งกะหลายๆเลยแหละ
ป่าป่า
<laughs> หามองลงบ่ได้ <laughs>
กลับไปหน้า
ปูนจะต้องกระจับทั้งปูนอุ้ยแบบเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวปู
มันก็พออันนี้เลยนะ
อืม อืม
ตัวสวยว่ะ
ครับ
อืมข้างดาบดาบละ
โอ้ เคยไหมจับได้บ่เนาะ
ละข้างดาบต้น
เออนี่มันเงียบเงียบอยู่โบ
นั่นนี่เสียงเสียง
นะ
นี่นี่เดี๋ยว
อืม
คือคือ
ไม่ต้องไปเป็นหน้าหน้า
อืม อืมปูนจับเอาจับเอาล่ะ
จับเทือละทีเลยเลยพี่น้อง
ท้ายนำกับว่าท่าน
จับปลาสองมือเลยตาทอง
จับปลาสองมือ เดี๋ยวไม่ได้สักโต
จะเป็นมือเดียวนะพี่น้อง
อืมพูด
อ๋อ
ปลาช่อน
อ๋อ
จับได้แล้วตัวแรก นี่พี่โมจับหน่อยหนึ่งก็ไม่หลุด
อืม อืม
นี่เห็นไหมหมอ
ตรงไหน
สุญญสุญญชุญยชุญยจับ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 เจ็บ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 
จับไปจับจับมาครับเดี๋ยว
จับน้ำกับประท่านเออทายน้ำกับประท่าน
จับเป็นคือ
บึง
บาด
โอ้ยหลุดมือ
พี่น้อง
ปลาคอ
เอาเลยหน้าเจ้าของ
ดูจาก
หน้าพี่น้องเขาคือ <laughs> ต่ำด่ากันละบัดนี้
น้ำเจ้าของใหญ่โพด
เอาเลย หน้า
เฮ้ยดาขึ้นมา
เอาที่เขาสบายใจหน้าพี่น้องเขาดอก
มาเป็นดีแล้ว
หนุ่มหนุ่มหนุ่มพิจิตรจับป่า เอาทางนี้ก็เอา จุ่มหัวกันละมัน
อ่า
จักมีหยัง
มองนี้ประสุเงียบตา
คอใจบ่เอิ่นเลย
เอิ้นยังไงโตมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืมอืม
เอาใส่ขู่
นี่คู่
นั่นเอาป่ามาเกี่ยว
เอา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 
คุณดิเอาใส่ผุนที่ล่ะ
เอา
สิเต็มคู่ล่ะ
เอาเอา ถ่ายแล้วมาท่านหลายคนจับมันได้เร็ว
นี่
อืม
แบกไปอันนี้เป็นที่ละ
จะจับแบบมวนๆรัวๆเลยพี่น้อง ปัด พี่น้องปัด
ใหญ่เลยพี่น้อง
เอาจับ หนุ่มวิจิตรจับเลย
จับป่า
ปึ๊บนี่ปึ๊บนี่นี่นี่
โจเอาขึ้นพวก
อืม
อู้ยังไง
โอ้
อ่านี่พี่น้อง ปึ๊บอุ้ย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 
เอา
เอาเอาเอาคู่ให้หนุ่ม
เอาไปที่เพิ่มอย่าพึ่งดาไป
บูจับดี
เอามาที่ละขั้นตอน
นี่นี่นี่โอ้ที่ละคันต้อนเพิ่นมาเบื้องหลังเลยจ้าพี่น้องมาลบ <laughs> คนนั่งเบิ่งกับนั่งหวัดนี้
ปูน้อย
อืม
เห็นมันหลายยังวะ
อืม อืม ไม่ตัดต่อนะครับพี่น้อง
จับสด
จับสดสด อ๋อตัวนี้ อืมปลาหลุดมือ อืม
ดีเลย
เอาอะไรนะทั้งถึง เขาบอกว่าข้างบนอย่าว่าทั้งถึง
พอเมียนเพิ่นว่าทั้งพูดทั้งพูดอีหยังเพิ่นว่า
อะไรทางพูน
ปลา
โอ้คนเกี่ยวข้าวเขาเอื้อนว่าปลาอยู่ทางพูนเหรอ เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวไปโอเคโอเค yes yes <laughs> yes เอาเอาเอาคุไปให้
นั่งซี่ก็ยืนมาเออ
เออเออ
ถ่ายรูป จับปลาบ่อยู่ก่อนอยู่
อืมอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวไปไป ไปโรงใหญ่เพิ่นมามันหลายไป พี่น้อง ไหนได้หลายบ่เกี่ยวค่ะโอ้โหเต็มเต็มเต็มถุงเลยโอ้โห อืมโอ้โห ไป ไอ้
จานบอกไม่ได้เอามา
โอ้แกบอกว่ามีในปลาดุกไปเลยเอาโอเคโอเคไปไปดูรถเกี่ยวด้วยพี่น้องไป ไป
เหยียบน้ำ
แล้วไปหาอย่างพอแล้วไปหาป่ามันนะพี่น้องมึงมึงมึงอย่ามาทัน ใจเย็นๆเดี๋ยวไป เผาแรงก็เผาแรง โอ้โหนึกว่าได้แล้วไป นึกนึกนึกว่าได้แล้วไปเอาป่าแต่แล้วไปบอกรถเกี่ยว ไปหลายเลยพี่น้อง พี่น้อง หอดยังน้อพักกันยังนี่ โอ้ โอ้ยเสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ พี่น้อง อ่า โอ้ยนี่ได้หอนนะพี่น้อง อ่า นี่เนาะ โอ้ ยังพี่น้อง
มันบ่หางกลับ
ไหน ไปดูขึ้นไปยัง
โอ้โหไอ้ของ
ไอ้ครูเอาครู
มากัดรถนี่แหละมา
เอา
เจ้า
เอามาต้นนี้แหละเอามาต้นนั้นเอามาหุ้น
โอ้ปลาขอจับปลาสองมือเดี๋ยวไม่ได้สักมือ
ได้เลยเนาะบ่ได้จังได๋
<laughs> เดี๋ยว
รู้สึกว่ามันดังเอะเอะก็มึงนะ
โอ้ โอ้ นี่มันมันมันดังไอแอะดอกมันมีแต่ต้นใหญ่ๆ หุ่นจะส่องหาทางหุ่น จับเอาจับเอา หุ่นทางหุ่นใส่คู่ เป็นยังไงทางหุ่น เป็นยังไงเนาะ อ๋อไอ้หนู เออพี่น้องแป๊บเดียว อ๋อนี่ โอ้ย โอ้ยจะส่องหาทางหุ่น เออจับเอาจับเอา
เปล่า
บ่ได้เน้นเป็นโต้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อหลายคนจังสิจับทายผู้ใดดอกเนาะทายแบบนี้นี่กลัวหลายๆ อืมหุ่นทั้งหุ่นก็ลงล่ะอดใจไม่ไหว อืม
มีแต่เซียนครับ
มีนาเซียน คนหนึ่งมาจากกรุงเทพ อีกอีกอีกคนมาจากพิจิตร ซุ่มกันอีกแล้วครับพี่น้อง ซุ่มกันอีกแล้ว วัดเอา เอาที่เธอสบายใจ วัด เอาคอ จับลูก นี่นี่น้ำนี่ นี่น้ำนี่ ล่ะ เอาเอาใส่คู่เอาใส่คู่เอาเอาโอ้ย
ของนั่นระวังเด้อ
เออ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  ครับบุญ
อุ้ยแพ้บ้านหนีใส่
ปัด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 พี่น้อง อู้ยของครูเอเล่เอเล่แม่ออกโอ้ ปูดเกือบกระไรเขาไปล่ะ อืม ไม่ยังอีก อืม
มันแคบ
อืมอืม เอา
อุ้ยอีพอทองเขามาทิ้งป่า
ไอ้ถิงป่าจังไหน อืมจับเดี๋ยวป่า อืมน้ำตก อืม พี่น้องไป หลายๆไปละพี่น้อง เอ้ย กลับเฮ้ยจะไปหาหมองใหม่เนาะพี่น้องนี่ เดินตามต่อไปพี่น้อง หอดอีกแล้วพี่น้อง ยังไงตาทอง
ใต้มืด
อะ
ใต้มืด
โอ้มันแห้งพี่น้องอ่ะจับ อีกก้อนพี่น้องน้ำไปสิหมดเลยแหละ ในพูดให้ไปจับ
หลิงมือ
อ่ะ
มีหอดฟู
โอ้ย
พี่น้อง
นี่พูดคนเดชนะก็จะ
อุ้ย คนกรุงเทพเพิ่งได้มาจับปลาขอนปีนี้
เอ อ
มางานแต่งหลานสาวได้มาจับปลาขอนเลย
เออ
เดี๋ยวไปกินอยู่กรุงเทพเลยจ้า
นี่
สดสด
เห็นไหม ไปไป เหมือนย่างลูกมาเด้อมาเด้อ มันมันแล้วมาเด้อมาเด้อ ไปไปเฮือนมาย่างมา ย่างมา อืมไป ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้า มาหาป้าขอนขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมาอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เต็มเต็ม
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บายบายจู๊จู๊กลับบ้านเรา พี่น้อง มาหอเฮือนแล้วให้เบิ่งเด้อ ป๊าบพี่น้องป๊าบนี่ เออนี่ หลายอีนี้พี่น้องป๊าดเบิ่งสิล่ะ